หลังจากที่ทุกๆท่านนะคะได้เข้าใจเรื่องของพื้นฐานกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา รวมถึงเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์อย่างละเอียดไปแล้วสำหรับคนในวงการบันเทิงหรือว่าในอุตสาหกรรมบันเทิงค่ะ เรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์ หรือว่าทรัพย์สินทางปัญญาที่เป็นกฎหมายที่คุ้มครองสิทธิ์ของคนที่เป็นเจ้าของผลงานสร้างสรรค์ มีอะไรบ้าง แล้วจริงๆแล้วลิขสิทธิ์สามารถต่อยอดทางธุรกิจหรือว่าเพิ่มมูลค่าให้กับท่านได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยววันนี้เราค่อยๆทำความเข้าใจกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ทวนกันสักนิดหนึ่งนะคะ ลิขสิทธิ์เนี่ยก็เป็นสิทธิ์ในเชิงกฎหมายที่จะคุ้มครองผลงานของผู้ที่สร้างสรรค์ แล้วจริงๆทุกงานทุกอย่างทุกผลงานเนี่ยถือว่าเป็นผลงานสร้างสรรค์หรือเปล่า จุดตัดง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็คืองานสร้างสรรค์คืองานที่ต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะ ท่านจะต้อง เคี่ยวกรำกับการทำงาน ท่านจะต้องมีคิด มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ อย่างเช่นฉากหลังที่เราเห็นอยู่ด้านหลังอย่าง Virtual Studio แบบนี้นะคะ คนในวงการของท่านนี่แหละค่ะที่เป็นคนสร้างสรรค์ขึ้นมา และนี่ก็คือหนึ่งในผลงานอันมีลิขสิทธิ์นั่นเอง หลังจากนั้นแล้วผลงานอันมีลิขสิทธิ์เนี่ยใครเป็นเจ้าของ คนที่เป็นเจ้าของคือท่านแต่เพียงผู้เดียวคือคนที่สร้างสรรค์นะคะ ท่านมี exclusive right หรือว่าความเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว แล้วความเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยมันมีอำนาจขนาดไหน อำนาจของความเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวก็คือว่า ท่านสามารถที่จะอนุญาตให้ใครใช้ หรือไม่อนุญาตให้ใครใช้ก็ได้ ท่านมีสิทธิ์ที่จะทำซ้ำดัดแปลง แล้วก็เผยแพร่ต่อสาธารณะแต่เพียงผู้เดียว แต่เรื่องของลิขสิทธิ์ค่ะ เรากำลังจะบอกว่าเราจะสามารถที่จะเพิ่มมูลค่า หรือว่าหาเงินหาทองจากสิทธิในเรื่องของลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาแบบนี้ได้อย่างไร ก็ต้องบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะคะ ว่าการที่ท่านจะอนุญาตให้ใครใช้ ท่านสามารถที่จะมีรายได้จากการที่อนุญาตให้คนอื่นใช้นั่นเองนะคะ แล้วในวงการบันเทิงมีการใช้งานลิขสิทธิ์แบบไหนบ้าง ต้องบอกว่าท่านน่าจะเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะ มีทั้งหมด 3 รูปแบบด้วยกัน อันดับแรก ถ้าหากว่าท่านเป็นลูกจ้างอยู่ในบริษัทเป็นพนักงานประจำมีประกันสังคม มีเงินเดือน และเขาจ้างท่านให้มาทำงาน แล้วท่านก็อยู่ภายใต้กฎหมายแรงงาน ได้รับค่าชดเชย ถ้าหากว่าต้องออกจากงานภายในกี่ปีกี่ปี ลักษณะแบบนี้กฎหมายบอกเลยค่ะ ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้สร้างสรรค์งานอยู่ภายใต้กฎหมายแรงงานที่เรียกว่าการจ้างงาน ลิขสิทธิ์เป็นของท่านเอง หรือว่าเป็นของลูกจ้าง แต่เอาเข้าจริงแล้วสัญญาจ้างงาน นายจ้างมักจะเขียนกำกับไว้เลยนะคะว่าให้มอบลิขสิทธิ์เป็นของนายจ้าง หรือว่าเป็นของบริษัท ซึ่งกฎหมายบอกทำได้ เพราะว่าเป็นเรื่องของเจตจำนงต้องตรงกันเป็นเรื่องของสัญญา เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าภาษากฎหมายเรียกว่าบุคคลสิทธิ์ก็แล้วกันนะคะ เป็นการผูกพันระหว่างแค่2ฝ่ายเท่านั้นเอง ทีนี้อันดับที่2ถ้าหากว่าท่านไม่ได้เป็นพนักงานประจำแต่ว่าท่านไปรับจ้างทำงาน ซึ่งในลักษณะแบบนี้ในวงการบันเทิงมีจำนวนมากอย่างที่เราเรียกกันติดปากว่าฟรีแลนซ์นั่นเองนะคะ ลักษณะแบบนี้กฎหมายบอกเลยแม้ว่าจะไม่เขียนสัญญาจ้างนะ แต่ว่าลิขสิทธิ์นั้นเป็นของนายจ้างนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการเขียนสัญญาจ้างกันไป แล้วก็ระบุไว้ในข้อที่เกี่ยวกับทรัพย์สินทางปัญญา ว่าลิขสิทธิ์เป็นของนายจ้าง นี่คือ2แบบแล้วนะคะ แล้วแบบที่3ค่ะ เป็นลักษณะที่ท่านเป็นผู้สร้างสรรค์เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่าท่านมีสิทธิ์แบบ exclusive right หรือว่าสิทธิเด็ดขาด ในการที่จะอนุญาต ในการที่จะโอน ในการที่จะขายให้กับใครก็ได้ ถ้าหากว่าท่านเป็นผู้สร้างสรรค์ลักษณะแบบนั้น ก็จะบอกเลยค่ะ ว่าท่านสามารถที่จะหาเงินหาทองจากเรื่องของการเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ได้มากทีเดียว อันดับแรกเลยนะคะ ถ้าหากว่ามีคนมาติดต่อแล้วขอซื้อลิขสิทธิ์ของท่าน ท่านก็สามารถที่จะทำสัญญาโอนลิขสิทธิ์แบบถาวรได้ สัญญาโอนลิขสิทธิ์จะมีลักษณะแบบไหนในคลิปถัดไปเดี๋ยวบอกกันนะคะ อันดับที่2ถ้าหากว่าท่านรู้สึกว่าไม่อยากจะโอนลิขสิทธิ์ให้เขา อยากให้สิทธิ์นั้นเป็นของเราอยู่ แต่ว่าท่านอยากจะให้เขาเนี่ยเอาไปใช้เป็นครั้งเป็นคราว ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ หรือเราเคยได้ยินคำว่าไลเซนส์นั่นเอง อธิบายยกตัวอย่างแบบสั้นๆนะคะ ยกตัวอย่างว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งที่เขาเป็นบริษัทค่ายเพลง แล้วก็มีเพลงจำนวนมาก แล้วก็มีศิลปินมาร้อง แต่ว่าศิลปินหมดสัญญาไป ศิลปินก็ไม่สามารถเอาเพลงไปร้องได้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นของบริษัท แต่ว่าบริษัทเนี่ยเขาก็ฉลาดนะคะเขาก็มีการที่จะอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ เพื่อที่ศิลปินคนคนนั้นก็มีเพลงดัง เขาอยากจะเอาไปร้องในคอนเสิร์ต สิ่งที่บริษัททำคือทำยังไง ก็ทำสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิ์นี่แหละค่ะ อย่างเช่น สมมุติเราจะเอาไปร้องในคอนเสิร์ตเป็นระยะเวลา 3 เดือน ก็สามารถมาทำสัญญาขออนุญาตใช้สิทธิ์จากบริษัท แล้วก็จ่ายเงินในจำนวนระยะเวลา 3 เดือนนะคะ เอาไปกี่เพลง เอาไปใช้แบบไหนที่ประเทศอะไร ลักษณะแบบนี้ลิขสิทธิ์ยังคงเป็นของท่านอยู่นะคะ แต่ว่าท่านเนี่ยได้มีการอนุญาตให้เขาใช้สิทธิ์นั่นเอง ลักษณะทั้ง 3 อย่างนี้ต้องบอกว่าเป็นลักษณะ 3 รูปแบบนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญาในเรื่องของลิขสิทธิ์นั่นเอง แล้วลิขสิทธิ์ที่บอกว่าอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง ขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าหากว่าท่านเป็นช่างภาพ ภาพถ่ายคืองานสร้างสรรค์ที่ท่านใช้วิริยะอุตสาหะในการถ่าย แต่ถ้าหากว่าท่านแค่ถ่ายเซลฟี่ของตัวท่านเอง โดยที่ท่านไม่ได้คิดอะไร แบบนี้กฎหมายบอกไม่ปกป้องไม่คุ้มครองนะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่าท่านเป็นช่างภาพแล้วก็ต้องมาใช้กระบวนการในการคิดไปถ่ายหนัง หรือว่าตั้งใจจะไปถ่ายภาพนั้นภาพนี้ โดยคิดคอนเซปต์อยู่ในหัว แบบนี้เขาเรียกว่างานอันมีลิขสิทธิ์นะคะ หรือถ้าหากว่าท่านเป็นผู้ผลิต งานภาพยนตร์ หรือว่างานซีรีส์ลักษณะแบบนี้ก็เรียกว่างานอันมีลิขสิทธิ์เช่นเดียวกัน และถ้าหากว่าท่านเป็นคนเขียนบท วรรณกรรม หรือนิยาย ถ้าหากว่าท่านเป็นคนเขียนนิยาย วรรณกรรมแบบนี้เขาเรียกว่างานอันมีลิขสิทธิ์ หรือถ้าหากว่าท่านเป็น choreographer นะคะหรือว่าคนที่นักเต้นนะออกแบบท่าเต้นลักษณะแบบนี้ อย่างเงี้ยก็เรียกว่างานอันมีลิขสิทธิ์ของท่านเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นเรื่องของตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องของงานอันมีลิขสิทธิ์ แล้วนอกจากนั้นนะคะลิขสิทธิ์ยังทำงานยังไง ลิขสิทธิ์ยังทำงานในลักษณะหลังจากที่ท่านเนี่ยนะคะสร้างสรรค์ผลงานอันมีลิขสิทธิ์แล้ว เมื่อสักครู่ดิฉันบอกไปใช่ไหมคะว่าท่านสามารถทำสัญญาโอนลิขสิทธิ์แบบถาวรก็ได้ หรือว่าจะเป็นการอนุญาตให้ใช้สิทธิ์ หรือว่าท่านอาจจะรับจ้างนะคะเป็นคนเขียนบทในบริษัท หรือเป็นสัญญาจ้างแรงงานได้หมด แต่ถ้าหากว่าท่านเนี่ยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ จริงๆแล้วท่านสามารถทำได้มากกว่านั้นอีกนะคะ ท่านรู้ไหมว่าลิขสิทธิ์ของท่านเนี่ยนะคะ หลังจากที่ท่านผลิตเสร็จแล้ว ท่านสามารถที่จะแยกผลงานของท่านไปขายหรือว่าไปอนุญาตให้ใช้ได้เยอะมากๆ ยกตัวอย่างในภาษาในวงการที่เขาคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ spin off นะคะ เรื่องของการทำ prequel sequel ภาคต่อภาค 2 นะคะ หรือว่า cinematic universe ลักษณะแบบนี้ก็คือมูลค่าของทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แน่นอนนะคะเรื่องของลิขสิทธิ์ต้องบอกว่าเป็นสิทธิ์ที่คนที่สร้างสรรค์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้ แล้วก็ต้องเห็นว่าลิขสิทธิ์เนี่ยมีมูลค่ามากน้อยแค่ไหนสำหรับในคลิปถัดไปค่ะ เกี่ยวกับการทำสัญญาที่เกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ ท่านจะต้องมีวิธีการในการทำสัญญาอย่างไร ในวงการนี้นะคะ เขาทำสัญญาลักษณะไหนเกี่ยวกับลิขสิทธิ์บ้าง ในคลิปถัดไปเรามาเจอกันค่ะ